งูดังไง
โฮมกันเนี่ยเป็นไง อื้อหือ ดูดูดู หน่อย อื้ออึบบัง <laughs> มันไม่เปรี้ยวเหรอวะฮะมันเยอะซองอ่ะ มันจะ <laughs> ปรัง หืม <laughs> โอ้ อื้อหือ ไหนอ๋อ โอ้ อืม <laughs> มะม่วงป่าครับผม เปรี้ยวโคตรๆเลย มะมะม่วงหวานนี่เปรี้ยวก็ยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งของมะม่วงป่า ถ้ายังไม่สุกนี่คือแบบ เวลากินเข้าไปแล้วแบบ ต้องหลับตาข้างหนึ่ง โอ้แม่ ตัวนี้ ตัวนี้โอม เอ๊ะตัวนี้ เฮ้ยตัวนี้ เออ ว่านอนสอนง่ายหน่อย อือหือ ไม่ไหวแล้ว เปรี้ยวเปรี้ยวอืม โอมโอมมากันเลย เอาที่เยอะปรางนะ หึ อ่ะลุกพ่อหิวข้าวกินข้าวก่อน เดี๋ยวไปทำงานละ